สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อธิวัฒน์น้อยประสิทธิ์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลพิษณุเวชครับ โรงพยาบาลของเราเปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ โดยท่านอาจารย์นายแพทย์สุเทพนิ่มพิทักษ์พงษ์และท่านอาจารย์แพทย์หญิงนิพาพรนิ่มพิทักษ์พงศ์นะครับ ปัจจุบันเรามีพนักงานทั้งสิ้น หกร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับ เราเปิดดำเนินการมาเป็นปีที่ สามสิบเก้า แล้วนะครับ แล้วก็ได้ครบกำหนดมาย่างเข้าปีที่ สี่สิบ ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เราเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกนะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับ เริ่มเปิดดำเนินการมาตั้งแต่โรงพยาบาลมีขนาด ห้าสิบ เตียงจนปัจจุบันเรามีจำนวนเตียงทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียงครับ โรงพยาบาลเริ่มดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ที่ต้องการ ให้สถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ หนึ่งร้อย คนขึ้นไป มีส่วนร่วมในการพัฒนาฝีมือแรงงานโดยกำหนดการฝึกอบรมฝีมือแรงงานให้กับพนักงานหรือลูกจ้างของตนเองในทุกสายงานให้มีความเหมาะสมกับตำแหน่งและมีศักยภาพในการทำงานที่เพิ่มมากขึ้นยิ่งขึ้นไปนะครับ และค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการฝึกอบรมให้กับพนักงานยังสามารถนำมาลดหย่อนภาษีอากรได้ถึงร้อยละหนึ่งร้อยด้วยครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ โรงพยาบาลเป็นสถานประกอบกิจการ หนึ่งใน ห้าสิบเก้า แห่งทั่วประเทศนะครับ ที่ได้รับรางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านการส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ซึ่งเป็นผลจากการที่โรงพยาบาลได้ดำเนินการตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานอย่างครบถ้วน ทางด้านการพัฒนาฝีมือแรงงาน ด้านการส่งเสริมฝึกอบรมเพื่อเกิดความรู้ความสามารถเพิ่มทักษะฝีมือให้กับพนักงาน ส่งพนักงานเข้าทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน พร้อมทั้งเข้ารับการรับรองความรู้ความสามารถได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบของพนักงานทั้งหมด ซึ่งหลักสูตรการฝึกอบรมที่โรงพยาบาลจัดให้กับพนักงานนั้นเนี่ยเป็นหลักสูตรที่ช่วยส่งเสริมความก้าวหน้าในสายอาชีพของพนักงานทำให้เขาสามารถเลื่อนขึ้นไปในระดับตำแหน่งงานที่สูงขึ้นได้ครับโรงพยาบาลได้จัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานของโรงพยาบาลเองที่สอดคล้องไปตามมาตรฐานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานในสาขาเจ้าหน้าที่โอเปอเรเตอร์และนำไปใช้ทดสอบและคัดเลือกผู้ที่มีความรู้ความสามารถมาร่วมงานกับโรงพยาบาล ตลอดจนสามารถนำมาตรฐานดังกล่าวไปประยุกต์ใช้และพัฒนาพนักงานในกลุ่มโรงพยาบาลพิษณุเวชและโรงพยาบาลในเครือ Principal Healthcare จำกัดทำให้มีมาตรฐานการบริการสาขาโอเปอเรเตอร์ไปในแนวทางเดียวกัน มีความเป็นมืออาชีพและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีกับองค์กรด้วยครับในส่วนของการได้รับเงินอุดหนุนจากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ เราได้รับเงินอยู่ สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนแรกนะครับ โรงพยาบาลได้พัฒนาศักยภาพฝีมือแรงงานตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้กับพนักงานจำนวนถึง ห้าร้อยหกสิบแปด คนนะครับ หรือคิดเป็น แปดสิบเเจ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ และในส่วนที่เกินจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นของลูกจ้างนะครับที่ได้รับการฝึกอบรมเนี่ยเราได้รับเงินสนับสนุนอีกหัวละ สองร้อย บาท เป็นจำนวนเงินถึงสิ้น สองหมื่นสองพันแปดร้อย บาท และส่วนที่สองที่โรงพยาบาลได้รับเงินอุดหนุนมาก็เอามาจากการจัดทำมาตรฐานฝีมือแรงงานของผู้ประกอบวิชาชีพสาขาเจ้าหน้าที่โอเปอเรเตอร์ระดับหนึ่ง และได้นำมาตรฐานอันนี้นะครับมาใช้ในการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานของพนักงานเพื่อเพิ่มอัตราค่าจ้างนะครับทำให้ได้รับเงินอุดหนุนเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งโรงพยาบาลได้นำเงินส่วนนี้นะครับไปใช้ในการพัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อช่วยเพิ่มผลิตภาพของแรงงานอื่นๆด้วยนะครับช่วยในการดำเนินการธุรกิจนะครับทำให้การดำเนินการธุรกิจของเราเป็นไปอย่างต่อเนื่องมั่นคงนะครับได้พนักงานที่มีประสิทธิภาพ มีความสามารถมีศักยภาพที่ตรงกับความต้องการและเป็นกำลังในการพัฒนาองค์กรครับท้ายนี้นะครับโรงพยาบาลต้องขอขอบคุณสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เก้า พิษณุโลกนะครับที่ได้กรุณาช่วยให้คำแนะนำให้การปรึกษากับเรานะครับเกี่ยวกับการพัฒนาฝีมือแรงงานทำให้พนักงานของเรามีทักษะในการทำงานที่เพิ่มมากขึ้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ซึ่งมีส่วนช่วยในการพัฒนาองค์กรให้มีความมั่นคงนะครับสามารถตอบสนองต่อขีดความสามารถในการแข่งขันของโรงพยาบาลนะครับและสุดท้ายก็ส่งผลต่อขีดความสามารถของจังหวัดและประเทศสืบไปครับขอกราบขอบคุณมากๆครับ